แม่นครับ นี่มาแล้ว อู้
หน่อนี้สีทองเลยเนาะ ทองอลามเลยจ้ะ
อืม
นี่ได้คือเก่าละ ปอกริมน้ำเลยแล้วก็ล่างเลยจ้ะบรรยากาศดีดีเนาะพี่ฟิล์ม
ครับ
ปอกมาไม้กลางอันห่างน้ำตก ล่างเมื่อเลย ล่างกลับบ้านได้เมนูแล้วมือนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้อีกแล้วเลยจ้ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาครบพร้อมเลยมื้อนี้
อืม พร้อมขุดแล้ว
นี่ พร้อมเสียมแต่ว่า
<chuckles>
<laughs> มีดก็คือเก่ามีดน้อยโอ้ยหาซื้อบ่ได้นะจ๊ะก็เลยเอามีดน้อยมาแต่ก็ฮู้แล้วว่าเอาแบบไหนเนาะปาดเอาตรงอ่อนๆเด้อพี่ฟิล์มเด้
ครับ ได้เลย
อ ที่จริงเมื่อวานน้องอิ๋วก็บอกให้พี่ฟิล์มปาดเอาตรงอ่อนๆแต่พี่ฟิล์มบ่เชื่อน้องอิ๋วเพิ่นว่าเอาหลายไว้ก่อนเพิ่นว่า แต่ว่าก็เอาหลายก็สำคัญเลยเนาะพี่ฟิล์มเนาะมันนักเฮาจ้ะบัดเอาไปก็เอาไปตัดออกคือเก่าน้องอิ๋วบอกแล้วว่าให้เอาอ่อนๆ
แม่น <chuckles>
จิ้มเอาตรงอ่อนๆเลยพี่ฟิล์มแล้วก็ปาดจวดเลยให้พี่น้องเบิ่งไป
ได้ครับ
เมื่อวานนี้ จริงๆเมื่อวานต้มวานนี่ก็ยังไม่ได้ใหญ่นะที่เราเหลือไว้จะมาเอา อันเขี่ยเอาใหม่เพื่อจะอยู่ จากอยู่ใต้ดินจักหน่อย เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านด้วยจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้านเมื่อคืนนี้อู้พายุเข้าจังหวัดกระบี่
ต้นไม้ล้มเบิด
ต้นไม้ล้มระเนระนาดอู้เต็มข้างทางเลยจ้ะต้นปาล์มร้อยวันพันปีบ่เคยหักเนาะหักครึ่งหักครึ่งเลยอุ้ยโหดขนาดเลยแต่ว่าดวงเฮือนน้องอิ๋วหันกับบ่ได้ไอ้นี่ปานใดบ่ได้แหงปานใดจ้ะ
แม่นครับ
ลมแหงฝนตกฟ้าฮ้องอยู่แต่ว่าต้นไม้อีหยังก็บ่ได้ล้มเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ
แต่ว่ามาทางอันแถวแถวป่าหน่อไม้น้องอิ๋วนี่แหละจ้ะ ฝนตกลมระเนระนาดต้นไม้อีหยังนอนอยู่ข้างทางเต็มเบิดเลย
หักเป็นตาย้านเดะเนาะ
เป็นตาย้านคักนะ พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้เนี่ย
หัวทองทอง อือ เห็นบ่ มืดอยู่เดะ
อืมเห็น พื้นที่อยากแคบนะจ๊ะ
แม่นครับ นี่มาแล้ว อู้
โอ้ งามบักคัก เมื่อกี้นี้ทดลองใช้เสียมจ้ะ บ่แม่นพอ อันน้อยแฮงเอามีดดีกว่า เพราะว่าเป็นอันน้อยๆนะจ๊ะ บ่ใหญ่ปานใด
อืม
จิ้มเบิ่งหมองอ่อนๆแล้วก็ปาดจวดเลยจ้า เนื้อ
อืม
เพิ่นอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องพื้นที่มันแคบแห้ง
มีเนี่ย
วิธีการเอาก็สิลำบากนิดนึง หน่อนี้สีทองเลยเนาะ ทองอลามเลยจ้ะ มีดเฮาจิ๋วแห้งเดี๋ยวมือใหม่ก่อนไปหามีดก่อนซื้อหาซื้อมีดบ่ได้เลยจ้ะบ่มีแบบถึกใจเลย อันนี้มีดตัดขาเห็ด
อืม
นี่ได้คือเก่าละ เป็นหนอนพอดีงามพอดีงาม ออกมา
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำลายเลยครับ เกี่ยวหนา
<laughs> อยู่แบบอันนี้ ทุลักทุเล ถือ นี่
ลงยังไงล่ะบัดนี้
<laughs> กิ้งสไลเดอร์ลงมาเลย เอาเสียมลงมานำเด้อฮ่าลืมเสียมแล้ว
อ่าเกือบเกือบ ดีน้องอิ๋วทัก
บ่ดอกเพิ่นสิเมื่อยขึ้นไปเอาหั่นดิสะ ให้ลืมอยู่นี่มันก็บ่ลืมดอกจ้ะ <laughs> มันเป็นทางขึ้น อ่ะ เอาเนี่ยตัวน้อยๆค่ะ หรือว่าเฮาสิเลือกเอานะจ้ะ อันเพิ่นน้อยแฮงเฮาก็บ่เอาดอกพี่ฟิล์ม
น้อยแฮงบ่
น้อยแฮง นี่ซุ้มน้องใหม่
เสียดายเพิ่น
มองนี้มองเฮามาเอา เมื่อวานนะจ๊ะ เสียดายยังเอาไว้ให้มันใหญ่นี่ก็น้อยแฮง ทางเอากะทุลัก
โอ้อยู่ข้างเชิงเด้อ
ทุลักทุเลนิดนึงไปพี่ฟิล์ม
ครับ
ปีนขึ้นไป คลานขึ้นไปเลย
เออ
ทางกะทุลักทุเลนิดนึง <laughs> ระวังเด้อ
หมื่น
มันก็สิมือนิดนึงเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตก แดดก็ออกหลาย อ๋อนี่ไง โอ้ยลี่อยู่พ่อแม่พี่น้อง
แม่นบ่
แม่นนี่ดิ
ใช่
ลี่อยู่ อืม
นี่บ่
พอดีกินเลยก็ธรรมดาอีกหน่อยนึง
อ่าเอาอันนั้นก่อนบ่
เอาเอาน้ำพี่ฟิล์มก่อน
ได้
อืมอยู่ข้างบน
อืมติด หัวเพิ่นอยู่ไสล่ะเนาะ
เอามีดปาดเอาเลยจ้ะเพราะว่าเราก็เอาตรงนั้นเนาะเอาตรงกลางอยู่แล้ว จิ้มจิ้มตรงไหนอ่อนแล้วก็ปาดเลย ต้องอีว่าแก่ไปแล้วนะ จิ้มจิ้มเบิ่งตรงไหนอ่อนๆจ้ะ เออนั่นแหละ ถ้ามันแก่พี่ฟิล์มก็เลื่อนออก
อืม
ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะแต่เพื่อนพี่น้องอย่าเพิ่งอันนั้นเด้อ ก็ขอบคุณพ่อพี่น้องหลายๆคนที่แนะนำมาคือเก่าแนะนำได้แต่พ่อพี่น้องพี่น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกันมือใหม่เนาะ ก็ค่อยเรียนรู้กันไปมีพ่อแม่พี่น้องคอยแนะนำนี่แหละจ้ะ รับฟังทุกๆคำติชมพ่อพี่น้องอันแนะนำมาเนาะอิ๋วก็เข้าใจนะจ๊ะแล้วก็นำมาปรับปรุงกันเนาะถ้าพ่อพี่น้องบ่แนะนำก็บ่ฮู้เลยจ้ะ
อ่า
นี
ได้แล่้ว
อ้วนตะปุขนาดเลยเนาะพอดีพอดี
เมน
มาจ้ะ มาแบบนี้ลงมามาเอาหนอนสไลเดอร์ลงมาค่อยๆเด้อ
ต้องระวังครับน้ำ
น้ำอิ๋วน้ำข่อย <laughs> พี่พิมงงมุก <laughs> น้ำข่อย น้ำข่อยบ่แม่นน้ำเจ้า อ่า ตรงนี้เด็กคืออยู่ในซอกในหลืบคือแต่ว่าเฮาสิเอาจังได
โอ้ อืม
เฮาได้คือเก่ามีดเฮาน้อยๆพอดีเลยเนาะ
อืม
นี่พอดีเลยปาดได้พอดีโอ้ยนี่แนมบ่เห็นน่ะ แนมบ่เห็นน้ำพี่พิม อ่ะงัด
บังปะ
ได้ยังจ้ะ งัดออกมาเลยจ้า อยู่ในซอกในหลืบ งานหิน
อืม
ได้แล้ว
แล้วโหอย่างสวยเลย
อย่างสวยเลย นี่ดิ มีอีกไหมเมื่อเราบอก เอ้ยอย่าเอามือเขี่ยนะเอามีดเขี่ยก็ได้จ้ะมีดเอาเสียมเขาได้เขี่ย เสียมเขาเขี่ยมันด้วยมีอีกเนี่ย
คือต่ำเนี่ย แม่นบ่
ก็สิเป็นกอไผ่อะไร <laughs> แน่จ้ะ
ตำไผ่เนาะ
มีอันน้อยๆเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไปไปดีขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีกรอบนึงจ้ะ โอ้ยมือนี้มีแต่สีทองทองพอดีงามพอดีงามเลยเนาะพี่ฟิล์มเนาะ นี่นะจ๊ะซ้ำนี้พอดีแซ่บพอดีงาม
ครับ
เป็นไง
สุดยอด
<laughs>
มวนเลยครับเอาจังสิ
ไปพี่ฟิล์มขึ้นไปเบิ่งข้างบนจ้ะไปฟิล์มขึ้นไปก่อนน้องอิ๋วไป
ครับ
ป่าไผ่บักใหญ่ ขึ้นไปเลยเดี๋ยวน้องอิ๋วขึ้นตามหลังไป นี่แหละจ้ะทางขึ้นกับทางลง เป็นหน่อไม้อันริมคลองแล้วจ้ะไม่ได้มีเจ้าของเนาะมาเอาได้เลย
มาเด้อน้องอิ๋ว
ทางขึ้น
ได้บ่
<laughs> ทางขึ้นทางลงนี่แหละจ้ะทุลักทุเลนิดนึงอ่ะพี่ฟิล์มช่วยน้องอิ๋วแน่บัดนี้
มามามา
เดี๋ยวน้องอิ๋วขึ้นไปก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเนาะ และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้นะจ้านี่ได้หลายอยู่เด้อเมื่อวานนี้ได้ไปก็เอาไปแบ่งป้าตุนเด้อจ้ะ ไว้ให้ป้าตุนต้มเพิ่นว่าเอาไว้มกกับเอาไว้ต้มหน่อไม้ไผ่บ้านยามนี่เนาะมันหวานแท้เด้นี่จ้ะอย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะจ๊ะอันน้อยๆเราก็เว้นไว้ก่อน เพิ่นน้อยแหง ส่วนบางอันก็ ยังบ่มี นี่จ้ะหน่องามบักคักมาบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาปอกริมน้ำบรรยากาศดีๆ คนละคน <laughs> เมื่อยแล้วบ่
ยังครับยัง
ยังบ่เมื่อยดอกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ลงคลิปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแรงเนี่ยจักหน่อยแล้วจ้ะ มาพี่ฟิล์ม ปอกริมน้ำเลยแล้วก็ล่างเลยจ้ะบรรยากาศดีดีเนาะพี่ฟิล์ม
ครับ
ปอกมาไม้กลางอันห่างน้ำตก
ปอกเสร็จโดดน้ำปะว่ายน้ำดีกว่าวะ
เฮาเมื่อเฮากระเปียกตัว
<laughs> ขับรถจัง ถึกลมมันได้เสียเปียกๆมันจะเย็นๆฮ้อนมาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ <laughs>
ปอกไว้เลยเด้อจ้ะปอกแล้วก็ล่างแล้วจังเมื่อ มาขับรถเมื่อมันจังเย็นๆไหมเนี่ย
แม่นครับ
น้องอิ๋วย่านแต่มันหนาวหันตัว กายฮอดเย็น
<laughs> มัน
ว่าหนาวแทน
มันบ่แม่นเมื่อฮอดบ้านกินยาเรียบร้อยแล้วติ
มันไข่ซ้ำบ่
<laughs>
แต่งเลย
โอ้นี่ฝนตกฝน
ซ้ำนี่ก็พอได้แกงนึ่งอยู่เด้อพอได้แกงพอได้มกนึ่งอยู่เด้อจ้ะ
<laughs>
อันได้ไปเมื่อวานนี่ก็เอาไปมกให้ลุงยาตะตุ่มบ่อยู่ มกหน่อไม้ไว้ให้ลุงยากินแล้วก็เอาไปแบ่งตะตุ่มจ้ะ ที่เป็นแบบ
ว้าว
ล่างนี้เลยบ่
นางเลย
โอ้
โอ้ยาเด้อ หลุดมือไปเลยเด้น่ะ
<laughs> นี่สะอาดวับ
<laughs>
เดี๋ยวเราอันนี้เราบถิ่มลงน้ำด้วยเดี๋ยวเราเอาไปเทไว้ข้างบนจ้ะ เอามาใส่ไว้นี่คือเก่ากับเพื่อนคือเก่าเด็ก น้ำมาว่า
วางไว้ถึงเสือก็ได้
มันก็มันก็คันตัว พาพี่น้องมามาเบิกใกล้ๆก่อน ออกมาไม่ ยังไม่ไผ่บ้านยามแรง มีตัดออกเลยได้ส่ง ไอ้คนกำกลับบ้านกันเลยมาอัปเดตหน่อยเด้ออย่าหายไปเด้อเบิ่งคลิปน้องอิ๋วคือเก่าเด้อ <laughs> เดี๋ยวเมื่อเที่ยวบ้านเที่ยวเพื่อนลืมเบิ่งคลิปน้องอิ๋วน้องอิ๋วคือทอดเด้อ เที่ยวไปไปเที่ยวใส่กลับมาอัปเดตปันน้องอิ๋วฟังหน่อยเด้อจ้ะ พากันไปเที่ยวใส่เนาะเมื่อบ้านแหละ ส่วนใหญ่ก็สิกิน กินหมูกระทะกันแหละเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาจ้ะมื้อนี้ก็วันเกิดน้องอันดาเพื่อนพี่น้องอวยพรให้น้องอันดานำเด้อ วันเกิดน้องอันดาอายุครบจักปีก็บ่รู้ละ <laughs>
โตขึ้นมาปีนึงแล้วเนาะ
แม่ โตขึ้นมาหนึ่งปีแล้วใหญ่ทันเอ้ยล่ะ
น้องไล่หลังมาแล้วเด้อ
น้องไล่หลังมาทันเรียบร้อย ใหญ่แซงไปแล้วพี่ฟิล์ม
<laughs>
ไม่ได้ไล่หลังเราอายุหันไล่หลังอยู่แล้วแต่อันอย่างอื่นก็คือแซงไปละ
อิหยังอะ
ร่างกายไงพี่ตัวจิ๋วน้องตัวจิ๋วน้องใหญ่กว่าละ
<laughs>
น้องโตกว่าละ
เป็นตาตั้งแคมป์ปอกหน่อไม้แน่เนาะ
<laughs> ตั้งแคมจังไหนตั้งแคมปอกหน่อไม้ ตั้งแคมก็ต้องหาเอียงมากินแซ่บๆตัว มือใหม่ก่อนหาจังแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งมาซะเนาะ
กินอยู่นี่เลยบ่
แม่นจ้ะ อู้หน่อนี้
อวบอวบ
อวบขนาด หน่อนี้ก็สีแซ่บนะจ๊ะ ทองนี่ ทองอร่ามงามตา แกะหน่อไม้จังไหนหน่อไม้ไปหมดแล้ว <laughs> หน่อไม้ไปน้ำเปลือกหมดเลย ล้างมือเลย ล้างกลับบ้านได้เมนูแล้วมื้อนี้ อู้อยากแช่น้ำเด้แต่ถ้าบ่ติดว่าเปียกนะพี่ฟิล์มเนาะมือใหม่ค่ะจะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเนาะ มาเล่นน้ำเลย นอนแช่ได้เลย
แต่สำบายเนาะ
แม่ อยากเล่นนะ
เอาบ่เอาบ่ ลงตู้มเลยบ่ให้มันสดชื่น
มาได้เมื่อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอยากหนาว
โอ้ <laughs>
ไปวันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
ครับ
คลิปนี้น้องอิ๋วก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะปิดภาพปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆได้เมนูแซ่บๆนะจ๊ะน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ